สวัสดีจ้า เจ้ฟ้ามุกดามาแล้ว จากใจแน่แนว ส่งเสียงทักทาย เอฟ ซี สัน
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้นะคะ มีอีกคลิปอันนี้ก็คือหมากพุทราพุทรานะคะ กาบันกาบันกาบันจะกินหมากพุทรา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่เอาให้กินลูกเดี๋ยวแม่เอาให้กิน อันนี้คือกาบันเพื่อสิกินหมากกระทันนะคะเด้อบัดที่นี้เด้อหมากกระทันก็คือหมากพุทรานะคะหมากกระทันนะคะเนาะโอ้นะคะน้องกันอันนี้ก็เป็นกระทันเปรี้ยวอมหวานนะคะ เปรี้ยวอมหวานบ่รู้ว่าจังใดเจฟ้ากับผ้าแต่กินเบิ่งหมากินก่อนแล้วนะคะลืมถามปะเตียนซ้ำนะคะผู้เพิ่นชิมเพิ่นนอนแล้วนะคะรับแล้วนอนกลนอยู่ถวดถอดฟังเสียงเสียงเจฟ้าเว้าให้น้องคะ ก็คลิปนี้นะคะ พาน้องกาบันนะคะ กินหมากพุทรานะคะให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้เบิ่งกันนะคะ พี่น้องคะ เอฟ ซี น้องกาบันนะคะ เอฟ ซี น้องกาบันนะคะ ตอนนี้ชมกาบันกินอยู่นะคะ พี่น้องคะขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะเนาะมากินผลไม้ค่ะ พี่น้องคะหมาเจฟ้านะคะหมาที่แปลกประหลาดนะคะเนาะของพลคนว่ากะกินคือกันนะคะ ก็ถ่ายคลิปให้ลงลงให้เบิ่งน้ำเด้อค่ะเด้อนะคะ ว่านะคะชอบกินแบบหมาเจฟ้าบอนะคะเห็นบ่หากกินบ่ทันเพิ่นก็สิเอาเอาขาเพิ่นมาเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นมักกินนะคะเนาะเห็นบ่คะ อันนี้ก็คือหมาเจฟ้านะคะ มากินผลไม้ค่ะพี่น้องค่ะ กินบ่คือหมูกินผลไม้นะคะ พี่น้องค่ะ กินผลไม้นะคะ เด็กชายกาบันนะคะ อันนี้กินหมากพุทราหมากกระทันบ้านเฮานะคะ กระทันใหญ่ค่ะนี่ กระทันใหญ่บ่แม่นกระทันน้อยกระทันน้อยบ่กล้าให้กินเพราะมันสมนะคะถ้ามากระทันพื้นบ้านนี่บ่ให้กินเด้อันนี้มากระทันพันธุ์นะคะมากระทันที่เพิ่นปลูกนะคะเนาะสามารถให้กินได้แต่ถ้ามากระทันบ้านๆแบบสมๆอีหลีเจฟ้าก็บ่กล้าให้กินย่านน้องเขาท้องเสียแบบนี้นะคะ ก็มาอัปเดตนะคะเนาะว่าน้องของเจบ้าเจฟ้านะคะ น้องกาบันกินหมากกระทันนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นตกมือโอ้อ่ะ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  อ่ะนี่นี่เห็นไหมนี่เออนี่กินเดี๋ยวแม่ปาดให้ไหม ปาดผู้จักบ่ค่ะผ่าภาษาบานของเจฟ้าเอื้นปาดนะคะ ภาษากลางเพื่อเอื้นผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ แต่ภาษาของเจฟ้าเอื้นปาดนะคะ อันนี้ก็คือหมาก กระทันนะคะ คือเขาก็จะกินแบบนี้แหละค่ะวิถีชีวิตของเขานะคะของเด็กชายกาบันนี่เพื่อนจะกินแบบนี้นะคะเพื่อนมากินแบบที่ว่าแปลกๆนะคะกินที่ว่าบ่คือไผ่นะคะ ผลไม้นี่นะคะเท่าที่หายมานี่นะคะอ่าเพื่อนก็กินนะคะกิน หลายอย่างอยู่นะคะ เหลือมะม่วงมะม่วงมันยังยังบ่มีมะม่วงอ่ายังมีแต่มะม่วงส้มเนาะเจ๊ฟ้ากะบ่ทันได้มาให้เพิ่นกินว่าล่อให้มะม่วงเขียวเสวยนะคะเป็นสะก่อนจังซี่ลองเอามาให้น้องเขากินลองเบิ่งนะคะเพราะว่าคันมาส้มแล้วเจ๊ฟ้าจะบ่เอามาให้เพิ่นกินนะคะ อันนี้คือกินหมากพุทราค่ะเพิ่นมากมากพี่น้องเบิ่งนะคะเพิ่นกิน กินผลไม้นะคะ ชอบของแปลกๆนะคะ ชอบกินแบบนี้แหละนะคะพี่น้องขา นะคะก็ เป็นพระเอกของช่องเลยตอนนี้นะคะเป็นพระเอกเลยตอนนี้กาบันนะคะกาบันเป็นพระเอกเลยนะคะกินได้ทุกอย่างเลยน้องนี่นะคะ แสบบ่ลูกแสบบ่บักหำโอ้ยโอ้ย แสบคักแสบแน่เนาะลูกเนาะกินคักกินแน่แล้วเจ้านี่เนาะ แสบบ่ลูกบ่อืม <laughs> น่ารักจังเลยหนูนี่น่ารักมากเลยลูกเอ้ยกินผลไม้ เอ สุดยอดจริงๆน้องกาบันสุดยอดมากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคลิปนี้นะคะคงจะจบไปแล้วนะคะเนาะนะคะสำหรับนะคะคลิปเด็กชายกาบันกินหมากกระทันนะคะ เดี๋ยวนะ ถ้าไม่ให้กินนี่ก็ไม่ได้นะดูสินะพี่น้องนะคะก็คือเขาชอบเขาอยากเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแม่อันนี้ให้อยู่อ่ะ นี่ค่ะคลิปนี้จะฝากอะขอบคุณนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะสำหรับผู้ที่เบิ่งกาบันอยู่ตอนนี้นะคะจะฝากขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะที่เข้ามาชมนะคะเข้ามาเบิ่งเด็กชายกาบันนะคะกินหมากกระทันนะคะคลิปนี้เป็นกินผลไม้นะคะเนาะนะคะกระทันที่นะคะบอบอสมบหวานเครื่องเครื่องกลางๆนะคะก็เลยสามารถให้น้องเขากินได้นะคะพี่น้องคะนะคะเนาะก็ขอบคุณมากนะคะที่เขามาชมมาติดตามนะคะเจ๊ฝากขอบคุณได้หลายเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อให้น้องอ่าไปพักผ่อนก่อนบัดที่นี้เพราะว่ากินหลายแล้วนะคะเนาะกินพอแล้วลูกอันนี้พอแล้วนะนี่นี่นะพอแล้วไม่ต้องกินอีกนะลุงนะพอนะเนาะลุงเนาะ พอนะครับบ๊ายบายก่อนนะครับบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนนะ ไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับคลิปนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่มาชมน้องกาบันนะครับนะครับไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ